คราวนี้ข้าพเจ้าจะพาดวงจิตของท่านออกจากผืนแผ่นดินใหญ่ ให้ล่องลอยไปกับสายลมเค็มและเกลียวคลื่น สู่กลางมหาสมุทรที่กว้างใหญ่ไพศาล ที่ซึ่งความช่วยเหลืออยู่ห่างไกล และความลับสามารถจมหายไปได้ในชั่วพริบตา เรื่องราวนี้คือหนึ่งในปริศนาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งท้องทะเล ตำนานเรือผีที่โด่งดังไม่แพ้เรือแมรี่เซเลส แต่เกิดขึ้นในยุคสมัยที่ใกล้กว่ามาก นี่คือเรื่องราวของเรือสินค้า เอ็ม วี จอยิต้า เอ็ม วี จอยิต้า พิกัด มหาสมุทรแปซิฟิกตอนใต้ บริเวณน่านน้ำระหว่างประเทศซามัว และหมู่เกาะโตเกเลา ช่วงเวลาเกิดเหตุ เดือนตุลาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า แหล่งที่มา บันทึกการเดินเรือ รายงานการสืบสวนของกองทัพเรือ และคำบอกเล่าของทีมค้นหาที่พบเรือเป็นกลุ่มแรก ณ ท้องทะเลสีครามสดใสแห่งแปซิฟิกใต้ มีเรือลำหนึ่งชื่อ จอยีตา ซึ่งแปลว่าอัญมณีน้อย มันเป็นเรือที่แข็งแรงและมีชื่อเสียงในด้านความปลอดภัย ว่ากันว่ามันคือเรือที่ไม่มีวันจม เนื่องจากตัวเรือถูกบุด้วยไม้ก๊อกหนาถึง แปด ตัน ทำให้มันสามารถลอยอยู่ได้แม้จะมีน้ำท่วมเข้ามาในตัวเรือก็ตาม แต่คุณสมบัติที่น่าจะช่วยชีวิตนี้เอง กลับกลายเป็นส่วนหนึ่งของปริศนาอันน่าขนลุก ในเช้าวันที่ สาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า เรือจอยีตาได้ออกจากท่าเรือในกรุงเอเพีย ประเทศซามัว มุ่งหน้าสู่หมู่เกาะโตเกเลา ซึ่งอยู่ห่างออกไปประมาณ สี่ร้อยสามสิบ กิโลเมตร บนเรือลำนั้นมีผู้โดยสารและลูกเรือรวมทั้งสิ้น ยี่สิบห้า ชีวิต ประกอบด้วยเจ้าหน้าที่รัฐ แพทย์ เด็กสองคน และลูกเรือมากประสบการณ์ การเดินทางที่ควรจะใช้เวลาเพียงสองวัน กลับกลายเป็นการเดินทางที่ไม่มีวันสิ้นสุด เรือจอยิต้าไม่เคยไปถึงจุดหมาย มันหายไปอย่างไร้ร่องรอย ปฏิบัติการค้นหาทางอากาศครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์แปซิฟิกในยุคนั้นได้เริ่มต้นขึ้น เครื่องบินลาดตระเวนนับสิบลำ บินค้นหาทั่วบริเวณเป็นเวลานับสัปดาห์ แต่ไม่พบอะไรเลย ราวกับเรือทั้งลำพร้อมด้วย ยี่สิบห้า ชีวิต ได้อันตรธานไปในอากาศธาตุ จนกระทั่ง ห้า สัปดาห์ต่อมา ในวันที่ สิบ พฤศจิกายน เรือสินค้าอีกลำหนึ่งได้พบกับเรือจอยีต้า มันลอยอยู่อย่างเดียวดาย ห่างจากเส้นทางเดินเรือเดิมไปถึงไกลถึง หนึ่งพัน กิโลเมตร สภาพของมันทำให้ทีมค้นหาต้องขนหัวลุก ว่างเปล่าโดยบริบูรณ์ ไม่มีมนุษย์อยู่บนเรือแม้แต่คนเดียว ทั้ง ยี่สิบห้า ชีวิตหายไปอย่างไร้ร่องรอย เรือเอียงสาหัส ตัวเรือเอียงกระเทเร่จนกาบเรือฝั่งหนึ่งเกือบจะจมลงไปในน้ำ มีน้ำท่วมเข้ามาในห้องเครื่องและห้องพักด้านล่าง แต่ด้วยไม้ก๊อกที่บุไว้ทำให้มันยังคงลอยอยู่ได้ แต่นี่คือจุดที่น่าฉงนที่สุด ทำไมคนทั้งหมดจึงตัดสินใจสละเรือที่ไม่มีวันจม แล้วลงไปเสี่ยงชีวิตในเรือชูชีพลำเล็กๆ กลางมหาสมุทรที่เว้งว้าง ของใช้ส่วนตัวยังคงอยู่ครบถ้วน แต่ที่แปลกคือ สมุดปูมเรือ อาวุธปืนบนเรือ และเครื่องวัดแดด หรือเซ็กซ์แทนได้หายไป ร่องรอยปริศนา มีการพบผ้าพันแบ้เปื้อนเลือด และอุปกรณ์ทำแผลของแพทย์ วางทิ้งไว้บนดาดฟ้าเรือ บ่งชี้ว่าอาจมีใครบางคนได้รับบาดเจ็บ และได้รับการปฐมพยาบาล วิทยุที่เงียบงัน ระบบวิทยุสื่อสารถูกพบว่ายังใช้งานได้ และถูกปรับจูนไปที่คลื่นวิทยุสากลสำหรับแจ้งเหตุฉุกเฉิน แต่กลับไม่มีบันทึกว่าได้มีการส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือใด ๆ ออกมาจากเรือจอยิต้าเลย เกิดอะไรขึ้นกับคนทั้ง ยี่สิบห้า ชีวิต โจรสลัด แต่ว่าทำไมถึงไม่ปล้นสินค้าหรือของมีค่าอื่น ๆ ไป การก่อกบฏ แต่ไม่มีร่องรอยการต่อสู้ที่รุนแรง คลื่นยักษ์ แต่สภาพเรือไม่ได้เสียหายจากการถูกคลื่นซัดอย่างรุนแรง และผู้โดยสารคงไม่มีเวลาไปเอาเรือชูชีพลงได้ทัน เรื่องลี้ลับเหนือธรรมชาติ บ้างก็ว่าเป็นฝีมือของเรือดำน้ำญี่ปุ่นที่ยังตกค้างจากสงครามโลกครั้งที่สอง หรือแม้แต่การถูกลักพาตัวโดยสิ่งมีชีวิตลึกลับจากต่างดาว ปริศนาที่ยังคงอยู่คือ อะไรคือเหตุการณ์ที่น่าพะพรึงกลัวจนทำให้คน ยี่สิบห้า คน ตัดสินใจพร้อมกันว่า การลงไปตายเอาดาบหน้าในเรือชูชีพลำเล็ก ยังดีกว่าการอยู่บนเรือที่ไม่มีวันจมลำนี้ จนถึงทุกวันนี้ ไม่มีการพบร่างหรือร่องรอยใด ๆ ของผู้สูญหายทั้ง ยี่สิบห้า คนอีกเลย เรื่องราวของพวกเขาได้ถูกคลื่นลมแห่งมหาสมุทรแปซิฟิกกลืนกินไป เหลือทิ้งไว้เพียงเรือเปล่าลำหนึ่งที่ชื่อ จอยีต้า เป็นอนุสรณ์แห่งปริศนาที่ท้องทะเล ไม่เคยคิดจะคืนคำตอบ